สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนโซนคอมเมนต์นะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดมินจะนำเสนอเกี่ยวกับคอมเมนต์ความคิดเห็นของแฟนบอลสเปนนะครับแฟนบอลสโมสรอูนิโอนอาดาเบ้นะครับทีมของน้องหนึ่งนะครับชณรงค์พรมศรีแก้ว ซึ่งต้องบอกว่าเป็นคอมเมนต์ที่แอดมินเนี่ยพยายามไปหามาได้นะครับก็ได้มาประมาณ 5-6 คอมเมนต์เนาะต้องบอกว่าหายากพอสมควรนะครับซึ่งเป็นคอมเมนต์ที่เขาเนี่ยชื่นชมน้องหนึ่งเนาะที่ว่าสามารถทำประตูตีเสมอคู่แข่ง1-1นะครับซึ่งเป็นประตูแรกของน้องหนึ่งเนี่ยในแผ่นดินของสเปนเนาะสามารถช่วยอูนิโอนอาดาเบ้เนี่ยคว้า1คะแนนสำคัญนะครับแล้วก็ลังจ่าฝูงต่อไปนะฮะ ก่อนจะไปฟังคอมเมนต์เนี่ยแอดมินก็มีคลิปวิดีโอที่อยู่ขอบสนามเนาะที่เขาแบบถ่ายตอนน้องหนึ่งยิงได้นะครับก็ยังไงเนี่ยฝาก ได้รับชมกันแน่นอนแล้วก็ขออภัยนะครับแอดมินจะมีเสียงแหบๆหน่อยว่าช่วงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเสียงแหบเนาะยังไงก็ขออภัยด้วยนะฮะยังไงไปดูคลิปแล้วก็ตามด้วยคอมเมนต์กันเลยดีกว่าครับ
Juega Mayorga, juega Mayorga, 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 Mayorga. Busca meterse, juego personal. El pase para Chararón, Chararón, al palo, Chararón, ¡Chararón, ¡gol! De la Adarve, es San Lázaro.
โดยคอมเมนต์แรกของแฟนบอลสเปนเนี่ยเขาบอกว่าเยี่ยมมากชณรงค์ประตูแรกมาแล้ว มันน่าจะสร้างความมั่นใจให้นายมากขึ้น คอมเมนต์ต่อมานะครับผู้เล่นดาวรุ่งจากประเทศไทยทำประตูแรกได้แล้วฉันได้เห็นทักษะและความเร็วที่ยอดเยี่ยมของนาย คอมเมนต์ต่อมานะครับยินดีด้วยนะชณรงค์ขอให้นายทำประตูต่อๆไปได้อีก คอมเมนต์ต่อมานะครับว้าวยอดเยี่ยมไปเลยฉันคิดว่าคงทำให้แฟนคลับของนายที่อยู่ประเทศไทยมีความสุขแน่นอน คอมเมนต์ต่อมานะครับยินดีด้วยกับประตูแรกขอให้นายมุ่งมั่นและทำงานหนักต่อไป คอมเมนต์สุดท้ายนะครับสุดยอดสุดยอดนักเตะจากเอเชียที่มีความเร็วขอให้พัฒนาฝีเท้าต่อไปนายจะได้มีโอกาสเล่นในลีกที่สูงขึ้นในอนาคต และนี่นะครับก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลสเปนที่เขาชื่นชมน้องหนึ่งชณรงค์พรมศรีแก้วนะฮะก็แฟนบอลชาวไทยเนี่ยก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องต่อไปนะฮะซึ่งโปรแกรมนัดถัดไปเนี่ยก็จะ แข่งกันวันที่ 21 นะครับเวลา 5 โมงเย็นแต่ว่าเป็นตามเวลาสเปนนะฮะยังไงก็รอติดตาม Highlight ทาง YouTube เช่นเคยนะฮะก็ยังไงเนี่ยรอติดตามน้องได้เลยนะฮะ